กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะเสนอวิธีการเข้าไปใช้ Microsoft Teams นะครับ ซึ่งเราจะได้ใช้กันเร็วๆนี้แล้วนะครับ วิธีการเข้าไปนะครับ เอาล่ะ พอเด้งขึ้นมาแล้วหน้าต่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องทำการ sign in นะครับ username เอาจากไหนนะครับ หลายคงจะได้แล้วนะครับไป username ก็จะเป็นเลขประจำตัวครับ at นะครับ acp.ac.th นะครับ แล้วก็ sign in ครับ หลังจากนั้นระบบก็จะให้กรอกรหัสนะครับ รหัสจำได้ไหมครับ จะมีตัวใหญ่1ตัวนะ แล้วก็ sign in ครับ กด yes เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ระบบก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้นะครับนะครับ พอเด้งเข้ามาแล้วนะครับ คุณครู Meet Master เขาก็จะดึงเด็กๆ ดึงนักเรียนเข้าร่วมทีมหมดแล้วนะครับ เด็กๆต้องทำการ join in เข้ามาในโปรแกรมเท่านั้นเองนะครับก่อนอื่นต้องสังเกตดูก่อนนะครับว่าในทีมของเด็กๆนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนี่ครับห้องโฮมรูมนะครับ1ห้องนะครับ แล้วก็วิชาต่างๆที่เขาต้องเรียนในเทอมนั้นๆนะครับ เช่น วิชาวิทยาศาสตร์ ภาษาจีน ENS สุขภละนะครับ สังคมนะครับ ไทยสามารถที่จะจับเลื่อนเลื่อนเลื่อนได้นะครับ ให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการครับ ศิลปะอะไรอย่างนี้ครับ ลองจับดูนะครับ ลองเล่นดูค่ะได้ครับนะ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีวิชาตามนี้นะครับ ไม่ได้มีเพิ่มมากกว่านี้แล้วนะครับ สาเหตุที่จะต้องจัดนักเรียนให้เป็นห้องๆเป็นรายวิชาแบบนี้ เนื่องจากว่าถ้าจัดให้อยู่ในห้องเดียวกัน แล้วคุณครูปนอยู่ในนั้นทุกวิชานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีคุณครูอยู่ในห้องนี้เนี่ยประมาณ 10-20 ท่านนะครับ ซึ่งจะทำให้เด็กสับสนนะครับ เวลาถึงวิชาเรียนคุณครูมาโพสต์คลิปตรงนี้นะครับ เด็กก็จะทำการเรียนแล้ววิชาต่อไปมาโพสต์คลิปอีก คลิปมันก็จะทับสะสมไปเรื่อยๆครับทำให้เด็กๆและผู้ปกครองอาจจะงงได้นะครับ จึงมีการแยกห้องเป็นห้องรายวิชาจะเหมาะสมกว่านะครับ เพราะว่าเด็กๆก็ถึงเวลาเรียนก็ไปเรียนตามตารางครับ เช่นในชั่วโมงวันจันทร์นะครับ น้องคนนี้ต้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ช่วง 9 โมงเขาก็ไปรอครับ คลิกไปรอได้เลยนะครับ ถึงเวลาคุณครูก็จะเข้ามาสอนเองนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งในแต่ละห้องนั้นก็จะเป็นวิชาเฉพาะของเขาเลยนะครับ เขาก็จะมีการไลฟ์สด มีการแขวนคลิป มีการทำแบบฝึกหัดอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ไปผสมปนเปกับวิชาอื่นนะครับ ดังนั้นการจัดแบบนี้จึงน่าจะเหมาะสมสำหรับเด็กเล็กมากกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ดูซิว่าการไลฟ์สดการ เข้าไปร่วมในการประชุมจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญน้องเข้าร่วมก่อน ขออนุญาตไม่แตะต้องตรงนี้นะครับ เพราะจะทำให้เด็กๆที่อยู่ในห้องนี้สับสนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างอีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วจะเชิญน้องคนนี้เข้าไปร่วมนะครับ สักครู่นะครับ เห็นไหมครับ มีการเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ หมายถึงมีการเชิญเข้าร่วมห้องนะครับ ตอนนี้น้องมีห้องครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าร่วมห้องพิเศษที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะทำการเข้าไปร่วมไลฟ์สดนะครับ เข้าไปเลยนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ เอาล่ะนะครับ พอเราเข้ามาในห้องสมมุติว่านี่คือ1วิชาแล้วน้องต้องอยู่ในนี้นะครับ สมมุติว่าอย่างนั้นนะครับ ในห้องนี้นะครับ เมื่อน้องเข้ามานะครับ เมื่อน้องเข้ามาหน้าต่างของน้องจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีคุณครู เขามีการที่จะทำการไลฟ์สดตรงนี้นะครับ แนะนำรายวิชานะครับ เด็กๆเมื่อถึงเวลาแล้วนะครับ คุณครูเขาก็จะเข้าไปรอนะครับ แบบนี้ก็คือคุณครูได้ทำการ จัด meeting แล้วนะครับ ให้เด็กๆนะครับ คลิกคำว่า join นะครับ เข้าร่วม meeting ครั้งนี้นะครับ ไป พอคลิกเข้ามาจากคำว่า join เมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ทำการ คลิกคำว่า join now นะครับ ละ ทีนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เท่านี้นะครับก็จะสามารถเข้าร่วม การประชุมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้ก็คือ เล็กๆนี่ครับจะเป็นรูปนักเรียนนะครับ เห็นไหมครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปของนักเรียนนะครับ ส่วนใหญ่ๆตรงนี้ก็จะเป็นคุณครูนะครับ ที่ทำการสอนอยู่นะครับ ตอนนี้คุณครูสอนอยู่ที่ iPad เครื่องด้านข้างนะครับ ด้านนี้นะครับ โอเค เท่านี้เองครับ ก็สามารถเข้าร่วมการประชุมการเรียนออนไลน์ได้นะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของคุณครูที่จะทำการสอนนะครับ โอเคนะครับ คงไม่ยากเกินความสามารถของเรานะครับ อันนั้นคือการเข้าร่วมการ meeting นะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณครูก็จะจบการ meeting แล้วนะครับ ก็จะมีการนำไฟล์มาฝากไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปดูไฟล์สื่อการสอนต่างๆ ที่คุณครูทำไว้ เช่นอันนี้นะครับนำมาฝากไว้นะครับ คุณครู เด็กนักเรียนก็สามารถไปคลิกเข้าดูสื่อการสอนนี้ได้เลยนะครับ โดยการเข้าด้วยชื่อของตัวเองนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีสื่อการสอนที่คุณครูได้นำมาแปะไว้นะครับ ก็เข้าไปดูตามบทเรียนที่คุณครู แนบลิงก์ไว้ครับ เท่านี้ก็สามารถ เรียนออนไลน์ที่บ้านได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆนะครับ แล้วก็ขอให้ ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ อีกแป๊บเดียวเองครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ